ฮัลโหลเย้สวัสดีครับผมกับ MasterZacK Gamer อีกครั้งหนึ่งก็หาหน้าตากันไปนานเมื่อกี้อัดแล้วมันมองไม่เห็นนะครับก็ไม่รู้เป็นไร วันนี้ไม่อยู่เกมไหมครับครับ เอาเห็นมาภาพแบบนี้ลง texture นะฮะ ก็คือของ หนึ่งจุดเจ็ดจุด หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นั่นเอง multiplayer ก็ไม่มีอะไรนะเนี่ย คือซิงเกิลนี้ผมก็จะไม่ได้ในโวนี้เพิ่งจะสร้างเมื่อกี้แล้วก็อัดไป อัดไปแล้วก็เล่นแล้วมันมองไม่เห็นนะผมขอมาตรวจสอบกล้องอีกทีนะมองเห็นไหมโอเคมองเห็นครับ โอเคครับไม่ก็พอเลื่อนเลื่อนเลื่อนนิดหน่อย โอเคขุดหินนะอย่าอย่าอย่าสนนะตอนนี้ขุดหินนะ ตัดไม้ไม่ได้ตัดก็ผม แม่งเซ็งเลยโอ้ เออมองเห็นอย่างนี้ก็ดีนะ เออจะได้รู้
แล้วขนมหวานมากิน
ช่างเลยไม่สนหรอกนะ ไม่เอาไม่กิน เดี๋ยวเรามีหวาน
มาก็กิน
ไม่กินแล้วแม่ซื้อหนูมาละ
กินก็ได้
กิน ไปไปเรื่อยเลยเขาจะไปละ
ขนมหวาน
โอเค
เอาอะไรลูก
เอาใส่ทองไอ้ลูกกลมๆสีทองทองไอ้สีทอง โอเคมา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 
ขนมชั้นไม่เอาเหรอ
กลุ่มฉันเอามาเดี๋ยวก็ได้
อะไร พอ
ใส่เข้าไปเท่านี้นะพอฮะแค่นี้อย่าไปใส่เยอะแล้วทำการขุดนะขุดลงขุด ขุด ขุดจนกว่าจะเจอเหล็กนะเจอเหล็กก็คุณหยุดขุดเด็ดขาดเลย เจอเหล็กไปสามสี่ก้อนก็โอเคพอใจนะ ทำถัง ถ้าเจอสักห้าก้อนนะจะเป็นบุญคุณมากเลยครับผม เพราะว่าจะได้ไปทำที่ตัดขนแกะด้วยผมไม่ไปทำที่แอร์ก่อนนะไม่ทำดาบไม่ทำอะไร จะทำที่ตัดขนแกะกับอ่า ที่ตักน้ำมาทำฟาร์มเราจะได้ไม่อดตายนะฮะ เหมือนอันนั้นนะแต่ผมก็ยังไม่ได้อะไร ผมไม่ได้อัดนะฮะเพราะมันอัดแล้วมันแหลกนะผมเนี่ยมันจะแหลกอย่างนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปดูโวอันนู้นนะฮะ ที่ผมบอกว่าผมทำฟาร์มข้าวไว้เยอะมากกว่าไปดูกันดีกว่า ผมสร้างเป็นโว โอเคแล้วรีโมทซีดีอยู่ไหนวะจะปรับให้เนี่ยเด็ดๆสักหน่อย นี่ฮะไว้ตรงนี้แล้วผมขอเข้าบ้านของมัน ดูแผนที่นะ เอาไปทำแผนที่ได้ไหมเอ้าง่ายมากครับผม ทำจาก ใช้กระดาษนะฮะกระดาษมาไหนมาจากไผ่ครับผม วางไปสองอันหรือสามอันก็ไม่รู้ผมก็ลืม แล้วก็ทำการทำให้นั่นนะอะไรอะ เรียกว่าอะไรนะ เข็มทิศนะฮะโอเค เอาเข็มทิศเสร็จปั๊บแล้วคุณก็ทำกระดาษให้เป็นแปดแปดช่องแล้วคุณก็ไปวางแล้วก็เอา เข็มทิศนะฮะแล้วไปวางตรงกลางนะผม แค่นั้นก็ได้แล้วนะ ก็ได้แผนที่มาผมก็ทำมา ตัวนะจะว่าอ่ะของเพชรมาจากไหนก็ผมก็หาเองเลยครับ ได้เพชรสิบเอ็ดก้อนนะ ผมทำสองอันเลยนะ ที่เกียจทำของเหล็กนะ อ่ะมีเพชรเยอะแยะแต่ยังใช้ชุดกากอยู่นะครับผมก็อย่างงงนะผมจะไปทำชุดแบบนี้เลยน้ำบัดนาวนะบัดนาวนะน้ำบัดนาว บ้านผมก็จะเป็นเงี้ย ตรงนี้อาจจะงงมันคืออะไรที่ทิ้งถังขยะครับผมโอ้ยตก
ทำงานกี่โมงอะฟอยอะ
นั่นครับ
ไปพร้อมพี่มึงก็เปล่าอะ
ไม่รู้ที่จำไม่ไปกี่โมง
ขุดฮะ
ตอนไปหกโมงเข้าหกโมงอะ
ขุดฮะโอเค แล้วผมก็จะเอาลาวามาวาง
พร้อมพี่มึงก็
เป็นซอมบี้นะซอมบี้ฮะ เดี๋ยวผมขอนอนกันดีกว่าฮะ อาจจะยัง ไม่ให้คุณผมขอกิน
เม็ดเม็ดหน้าของแม่
อ้าวอ้าวรวมไหมอ่ะ
รวมไปเถอะ อ๋อลุงก็ลืมไปนั่นอะไรเนี่ย ไหนนั่นน่ะ กุ้งอ่ะ
โอเคอ้าวคิดเท่าไหร่ อ้าวคิดเท่าไหร่
ว่าตั้งแต่ลุงคิดสี่สิบแล้วของไปแปดเป็นห้า
เอา
ว่าแล้วมันต้องขาดก็บอกมา
อันนี้ฮะมันก็เป็น ผมก็วางมั่วๆไปเดี๋ยวก็ พอมีของแบบพวกข้าวอะไรเงี้ยพอมีของดีๆก็จะเอามาวางทับกับชุก แล้วก็เครสนะตรงนี้เมื่อก่อนเป็นคัตติ้งอยู่ตรงนี้ เตาเผาตรงนี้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  พอเดินมาคราฟอะไรมันเดินลำบากฮะเลยก็เอามาไว้ข้างในแม่งเลยนะนี่ฮะไดมอนด์นะสี่ก้อนนะฮะทำมันได้ไป
อะไรตัง
สองอัน นะฮะ เหลือเหลือสี่ก้อน
แล้วอากาศจะให้
ก็คุณก็นับไปเลยเจ็ด
อากาศจะไปกับฟอยเนี่ยวันนี้ไปนู่นอะ
สิบเอ็ดเหลือสิบเอ็ด นะฮะ
ร้านเลลาอาจจะได้วันอื่นอาจจะได้ไปเองกันตามทาง
โอเคในขนมปังนะ นี่คือสเต็กแค่หามาเองหมดเลยนะครับผม
อาจจะไปไปซื้อเองเราทิ้งหมด
อันนี้ก็ยี่สิบสองนะฮะ
นี่กินสองวันก็หมดแล้วเนี่ยสี่ห่อ
โอเคขอเผาเหล็กสักครู่ครับผม
อ่าก็อย่างที่หนูบอกอ่ะ
เดี๋ยวขอปรับไมค์โมงเลยอาจจะอาจจะได้ยินเสียงคนอื่นนะ
ที่ เรา เราทำทำไม น่าอาน่าจะจำได้นะ ก็ตรงไปวัดพระเลยอ่ะตรงไปสุดเลยแล้วก็เลี้ยวขวา
ลงขอปรับไมค์ให้มันเบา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 
เลี้ยวขวาเสร็จปุ๊บก็เลี้ยวขวาไอ้เลี้ยวเลี้ยวไปซ้าย
เบาเบาเบา
ตรงไปสุดเลยนะแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็น
ก่อน
โรงเรียนอาริยาบอกอะโรงเรียนอะไรเนี่ย แล้วก็ตรงไปเลย
ขวามือจะเป็นโรงเรียนนั่นใช่ไหมล่ะ
เออตรงไปแล้วมันจะมีสองแยก
มอภาคกลางใช่ไหมล่ะ
ใช่มันจะมีสองแยกตรงไปสุดเลยเป็นสองแยกเสร็จปุ๊บอ่ะก็เลี้ยวซ้าย
เราก็แยกซ้าย ตรงมีซ้ายปะ
ก็จะเจอนี่เกตน้ำแข็ง
โอเค อ่ะอ่ะโหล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 
หน้าเกตน้ำแข็งเลยไม่ได้เขียนว่าเกตน้ำแข็งนะก็เลี้ยว ซ้ายอีกทีก็ตรงไปก็เจอละ
แล้วเขียนว่าร้านเกล็ดน้ำแข็งเหรอ
ตรงไปเรื่อยๆมันจะเขียนว่าเกล็ดหิมะน้ำแข็งใสมันจะเขียนอยู่
อ๋อ
ขอปรับให้มันเบาลงนะคุณครูเพราะว่าพอมีคนคุยกันก็จะได้ยินเสียงดัง
เจอจอดหน้าร้านปุ๊บอาก็หักซ้ายอีกทีหนึ่ง
ฮัลโหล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 
ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆมันจะไป
ฮัลโหล
แล้วร้านอยู่ซ้ายมือกับขวามือใช่ปะ
โผล่ อืมร้านร้านมันอยู่ขวามือพอดีเลย
มันก็เบาไปจริงๆนะฮะเบาจริง สักครู่ ขอปรับทิ้งก่อน ปรับให้มันดังเป็นยี่สิบสี่นะโอเค เพราะว่าในบ้านในบ้านผมมาคุยกันเสียงดังมากครับผม โอเคถ้ากด เอฟ สิบเอ็ด อาจจะจะมองไม่เห็นกล้องนะฮะ แล้วก็มองไม่เห็นเกมด้วยครับผม ตอนนี้ไม่มีอะไรให้แต่โคผมต้องสนโคมากเลยตอนนี้ คือ โคเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตผมกับเพชร เพชรก็เป็นในชีวิตผมเลยก็ iron iron ingot นะฮะ iron ingot เอ้ย iron ingot ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ iron ingot นะฮะสองอันแต่ตอนนี้มีเจ็ดอัน เนี่ยก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ chest chest นะฮะแล้วก็นี้ก็คือว่าไอ้นี่คือนาฬิกา นาฬิกาทำง่ายมากครับ ทองอะแปดก้อน แล้วก็อะไรนะอย่างหนึ่ง เข็มทิศครับผม เข็มทิศนี่ใช้เหล็กเยอะมากฮะ ผมจะขยายพันธุ์ผมจะใช้อันนี้นะฮะ เพราะอะไรก็มันได้เยอะฮะ ก็เห็นก็ทำทำทำกันมาผมก็ทำต่อๆกันไปฮะ ของชำด้วย วันนี้จะขอแค่นี้ดีไหมเนี่ยมันแหลกเหลือเกินนะ ไม่ไม่ได้เยอะๆแล้ววะ แพง แพง อันนึงได้สักหลายๆชิ้นอย่างเงี้ยโหภูมิใจมาก เอาเฮ้ย มามันเลื่อนไม่ได้ครับเมื่อกี้โอเค
อ๋อนี่มีถนนคนเดิน
ไปไปละ
ไม่มีรถ
อ้าวสวย นั่งรถไปก็ได้มั้งแม่
โอ้ย
คนไม่อยากไปนี่หว่าไม่เคยไปแล้วถนนคนเดินอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกของเล่นก็ไม่มี
โอ้หนูไม่สนแล้วแม่ของเล่นน่ะ
มีแต่เสื้อผ้ามีแต่อะไรไม่รู้
หนูไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ หนูสิบสองสิบสามแล้วนะ
ฮะ ถนนคนเดิน
ถ้าตอบถ้าพี่ฟอยเขาตอบไปปะล่ะผมก็นี่เลยนะฮะก็ขอพักคลิปเลยทีเดียวเชียวนี่ไปทันทีเลย อ่าโอ้แม่ตดอีกแล้วฮะ แล้วขอเออลืมบอกอย่างหนึ่งนะก็ ใครที่ทำเซนเซอร์เป็นก็บอกกันด้วยนะก่อนแม่ตดผมจะเซนเซอร์ได้นะหลังคลิปนะผม เออแม่เป็นคนที่หน้าด้านมากฮะ คือปวดตอนไหนก็กดเซนเซอร์ไม่ทันนะฮะตดเลยทีเดียวเชียว แม่หน้าด้านมากฮะ
เขาจะเทพเทพ
โอ้ยเทพนะฮะ เทพตรงไหนตดก็เหม็นเดือ
เรียกคุณเทพ
ไผ่ก็ยาวจริงๆลกหน้าลกตาฮะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอพักคลิปกันหน่อยดีกว่าถ้าใครรู้การเซนเซอร์ก็บอกกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็อ่ะรอสิบนาทีดีกว่า สำหรับ MasterZacK Gamer วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ